And I can't wait so we can break apart the.
กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผม THONGCHAI Channel นะครับผม เราจะมาสอนวิธีการดูว่าใครเข้ามาส่องเฟซเราบ้าง ดูยังไง แอปนี้โหลดฟรีนะครับ โหลดใน Play Store ได้เลย เขียนคำว่า หรือว่าเนี่ยครับ แอปตัวเนี้ย นี่นะทางผมวง ตัวนี้นะ เนี่ย Profile Tracker เนี่ย เราสามารถโหลดใน Play Store ได้เลยนะ พิมพ์ใน Play Store ว่า Profile Tracker นี่นะ เรากดเข้าไปก็จะเป็นขึ้นมาแบบนี้ให้เรากดอนุญาตอะไรก่อนนี่แหละ ตอนแรกอะ่ะ ก็จะมีFacebook Instagram อันนี้ผมล็อกอินเข้า Facebook ไว้นะ Instagram ผมไม่ได้เล่นนะ ผมมีแต่ผมไม่ได้เล่น แต่ผมจะกดเข้าให้ดูว่ามันได้จริงไหม และมันเนี่ย ตอนแรกจะเป็นอย่างนี้ จะเป็นรูปคน เนี่ย รูปอย่างเงี้ย คนใส่ผ้าก๊อซเนี่ย ตามหน้าแอปเลยนะ แต่ทีเนี้ย พอเรากดปุ๊บเนี่ย กดจิ้มไปปุ๊บเนี่ย จะเปลี่ยนมาเป็นตรงเนี้ย ทันทีว่าใครบ้างเข้ามาดูเฟซเรา จะขึ้นทันที และที่มันล้ำไปกว่านั้นก็คือ กดเข้าไปปุ๊บใช่ไหมครับ กดไปที่คนนั้นเลย ถ้าอยากรู้ว่าโปรไฟล์ Facebook เขาอยู่ไหน ชื่ออะไร เราจะติดต่อเขาได้ทางไหน ผมเปรียบเทียบเป็นอันนี้ละกัน Open Profile นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็จะเด้งเข้าหน้าต่าง Google Chrome ก็คือเข้า Facebook นั่นแหละครับ เนี่ยครับ ก็จะขึ้นมาเลยว่าเขาคือใครอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับ ถึงจะไม่ใช่เพื่อนกัน เราก็ดูได้ว่าเขาคือใคร แต่มันจะไม่บอกนะว่าเข้ามาเวลาไหน ดูเราเวลาไหนวันที่เท่าไหร่ จะไม่บอกนะ อันนี้ก็เป็นปัญหานิดเดียว แต่ว่าไม่ใช่ปัญหามากมายหรอกผมว่านะ แค่นี้ก็ล้ำแล้วล่ะ โอเคครับ ยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ